ทำไม Zontes ถึงแรงจัง ต้องบอกเลยครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ Zontes เขามาแรงจริงๆครับ ด้วยเครื่องยนต์ที่ให้มา สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สมชื่อ สามห้าศูนย์ ที่จริงใจ ซึ่งค่าย Honda และ Yamaha ต้องบอกครับว่าเขาให้ ซีซี มาไม่เต็ม ไม่ว่าจะเป็น Forza สามห้าศูนย์ ที่ให้ ซีซี มาเพียง สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ซีซี และ Yamaha X-Max สามร้อย ก็ตรงตามรุ่นเลยครับ X-Max สามร้อย ได้มาทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมา นี่หรือเปล่าครับ ที่ทำให้ Zontes สามห้าศูนย์ มันแรงกว่าชาวบ้าน ต้องตอบแบบนี้ครับ ไม่ใช่ทั้งหมด ดังนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกสเปคของรถแต่ละค่ายว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์ชนิด หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft หรือแคมเดี่ยว สี่ จังหวะ สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันทั้ง สาม ค่าย ปริมาตรกระบอกสูบ Zontes สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี Forza สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ซีซี Yamaha สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด Zontes สิบเอ็ดจุดแปด ต่อ หนึ่ง Forza สิบจุดห้า ต่อ หนึ่ง X-Max สิบจุดเก้า ต่อ หนึ่ง กระบอกสูบและระยะชัก Zontes ลูกสูบขนาด เจ็ดสิบเจ็ด มิล ช่วงชัก เจ็ดสิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร Forza ขนาดลูกสูบ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ช่วงชัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตร X-Max ขนาดลูกสูบ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ช่วงชัก เจ็ดสิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร แรงม้าที่ศูนย์เคลมไว้นะครับ Zontes สามสิบหก แรงม้า แรงบิด สามสิบแปด นิวตันเมตร Forza ยี่สิบแปดจุดเก้าห้า แรงม้า แรงบิด สามสิบเอ็ดจุดเก้า นิวตันเมตร X-Max สามร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ระบบเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันทั้ง สาม ค่ายครับ ตัวรถพร้อมใช้งาน Zontes สามห้าศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม Forza สามห้าศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม X-Max สามร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ขนาดตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิง Zontes สามห้าศูนย์ สิบหก ลิตร Forza สามห้าศูนย์ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตร X-Max สามร้อย สิบสาม ลิตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเหมือนกันทั้ง สาม ค่ายครับ คือ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ อี ยี่สิบ มิติรถความกว้าง Zontes E เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร Zontes D เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร Forza สามห้าศูนย์ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร X-Max สามร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความยาว Zontes E สองพันยี่สิบห้า มิลลิเมตร Zontes D สองพันยี่สิบห้า มิลลิเมตร Forza สามห้าศูนย์ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร X-Max สามร้อย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูง Zontes E หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร Zontes D หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตร Forza สามห้าศูนย์ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร X-Max สามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร กรณีความแตกต่างระหว่างฐานล้อหน้ากับล้อหลังสั้นกับยาวคือ ฐานล้อสั้นจะเข้าโค้งได้ดีกว่าครับ และพลิกรถได้เร็วกว่า แต่รถที่ฐานล้อยาวในช่วงความเร็วสูงจะมีความนิ่งที่มากกว่าครับ และทางโค้งที่ใช้ความเร็วสูง รถฐานล้อยาวจะทำได้ดีกว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระบบโช้คอัพและระบบแอโรไดนามิกของรถรุ่นนั้นๆด้วยครับ จากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา จะสรุปได้ว่า Zontes สามห้าศูนย์ ให้ขนาดลูกสูบมาที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร เท่ากับ Forza สามห้าศูนย์ และช่วงชัก เจ็ด สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตรเท่ากับ Xmax สามร้อย และอัตราส่วนกำลังอัดที่มากกว่าใครเพื่อน เขาว่าได้ลูกฟอร์มจากโรงงานด้วยแม่เจ้า จึงทำให้ Zontes สามร้อยห้าสิบ เดิมๆโรงงาน แรงกว่าทั้ง Forza สามร้อยห้าสิบ และ Xmax สามร้อย นั่นเองครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมที่ทำเกี่ยวกับวงการสองล้อ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสาระวงการสองล้อต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ